สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 สงกรานต์ฝึกพูดหน้ากล้องคนเดียวของผม วันนี้ผมมีแขกรับเชิญ นี่ ข้าวเหนียวลูกโชว์หน้าก่อน <laughs> จะหลับ เดี๋ยวโชว์โชว์ตัวก่อนลูก ข้าวเหนียวเป็น น้องสาวข้าวโพด ใช่ไหมลูก วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องข้าวเหนียว เมื่อวานผมพูดโอ๊ยกัดกูทำไมเนี่ยโอ๊ย เหนียว เมื่อวานผมพูดเรื่องไอ้โพดไป อันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอันนี้โอ๊ยเหนียวเจ็บอ้า โอ๊ยกูจะได้พูดดีไหมเนี่ย คิดไหมโอ้เจ็บ หยุดหยุดหยุดเหนียวลูกหยุดโอ๊ยเจ็บ คือ อุ้ยไอเหนียว เจ็บ อย่าอ้า มึง ทำไมทำอย่างนี้อี เว้ย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องมันแต่ว่าเจ็บเว้ย หยุดหยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ขอพูดเรื่องหนูก่อนลูก ใจเย็น ใจเย็นเย็นกูขอพูดเรื่องมึงข้าวเหนียวเป็นแมวจรที่วิ่งมาชนกระจกหน้าร้านผมหยุด คือ โอ้ยเหนื่อย1 นาทีแล้วกูยังไม่ได้พูดเลยเหนียวโอ้ยเจ็บเจ็บมือ เจ็บลูกโอเค โอเคนะใจเย็นนะ ข้าวเหนียวเป็นแมวจรครับที่โอ๊ย เจ็บโอ๊ย ปล่อย กูไม่พูดละวันนี้ผมไม่พูดละ โอ๊ยเจ็บโอ๊ยไอ้เหนียว กู พี่จะเล่าเรื่องหนูให้มันดูน่าสงสาร มึง มันเป็นแมวจรที่วิ่งมาชนกระจกหน้าร้านผม วันที่6ธันวาเมื่อปีก่อน แล้วก็ แม่งเอ้ย เอางี้ดีกว่าไว้ค่อยเล่าแล้วกันนะ อ่ะอันนี้ถือเป็น โชว์ตัวแล้วกันเนาะโชว์ตัวว่าเหมียวเป็นแมวจรนะครับหางพิการใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหางใช้ไม่ได้เลย เท่านี้พอก่อนเนาะเราค่อยว่ากันใหม่โอเคก็ขอให้เป็นวันที่ดีครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่สวัสดีครับ